Mitsubishi Triton เปิดตัวครั้งแรกในโลกนะครับผมที่ไทยนะครับ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้นะครับผมสำหรับข่าวสารนะครับผมยานยนต์นะครับผมฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับผมช่องสนุกสนานของเราด้วยนะครับผม Mitsubishi Triton ตัวใหม่นะครับเปิดตัวนะฮะในไทยแล้วก็เป็นครั้งแรกของโลกนะครับในเดือนเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมในวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะมิบริษัท Mitsubishi Motors ประเทศไทยร่อนหนังสือเชิญร่วมเปิดตัว Mitsubishi Triton ตัวใหม่ The All New Mitsubishi Triton รถกระบะของแบรนด์นะครับผมที่จะเปิดตัวครั้งแรกในโลก World Premium ที่ประเทศไทย ทั้งนี้นะครับผมนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด Mitsubishi Triton มียอดขายสะสมทั่วโลกอยู่ที่ ห้าจุดห้า ล้านคัน ตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้าหลากหลายกลุ่มทั่วโลกนะฮะ ทั้งกลุ่มรถส่วนตัวที่มีไลฟ์สไตล์แบบ active และกลุ่มเพื่อรถพาณิชย์นะครับ เพื่อการค้าขายการพาณิชย์ต่างๆนะครับ เจ้าตัวไททันเนี่ยก็ตอบโจทย์นะครับผม ทั้งนี้รถกระบะที่มีส่วนแบ่งการตลาดกว่าครึ่งหนึ่งของการตลาดรถยนต์ทั้งหมดในประเทศไทย และยังมีศักยภาพการเติบโตที่สูงมาก ผนวกกับการที่ได้อุปสงค์ของตลาดรถยนต์นั้นเชื่อมโยงกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจหลังโควิดนั่นเองนะครับผมทำให้ตลาดยานยนต์ ของเรานะฮะเกิดการเติบโตขึ้นมากระเตื้องขึ้นมาอีกครั้งนะครับผมก็เกิดการทำให้มิตซูนะครับผมเปิดตัวไททันตัวใหม่นะครับผมที่ไทยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่ชอบนะครับผมคลิปข่าวนะครับผมคลิปอ่านข่าวต่างๆนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์นะครับผมสำคัญนะครับผมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารนะครับเรามีข่าวบันเทิงข่าวต่างๆในประเทศต่างประเทศข่าวเด่นรอบโลกนะครับผมอาหารเครื่องดื่มการท่องเที่ยวสุขภาพฟิตเนสแล้วก็วิทยาศาสตร์ยานยนต์ต่างๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ